โอ้ย คือปวดหัวแห้งแท้ อีหล่าก็ปวดน้ำคอปวดเมื่อยไปน้ำตนน้ำโตเบิดเด้อ
ยุงลายเป็นพาหะนำโรคไข้เลือดออก โรคติดเชื้อไวรัสซิก้า โรคไข้ปวดข้อยุงลาย ปู แม่นสิพากันแบกเครื่องพ่นหมอกควันมาพ่นกำจัดลูกน้ำยุงลายปานใด
พวกข่อยก็เกิดขึ้นมาใหม่ได้คือเก่า ไปไปเอาไปหากินเลือด
ไว้ขั้นเป็นแบบนี้ต้องกำจัดลูกน้ำตัดวงจรยุงลายไปเลยถ้าหน่วยงานรัฐชุมชนหมู่บ้านและประชาชนไทยหนองบัวลำพูเฮาร่วมไม้ร่วมมือกันใส่มาตรการสามเก็บป้องกันสามโรคโรคไข้เลือดออกกะสิเบิดจากชุมชนของเฮาไปอย่างแน่นอน แม่นอีหลีซอยกันเก็บบ้านให้สะอาดปลอดโปร่งเก็บขยะเศษภาชนะต่างๆบ่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเก็บน้ำปิดฝาให้เก็บแก็บปิดฝาให้มิดชิดเทน้ำทิมจ้า แม่นแล้วครับเฮ็ดแบบนี้ให้ต่อเนื่องทุกสัปดาห์เพื่อตัดวงจรการระบาดของโรคไข้เลือดออกโรคติดเชื้อไวรัสซิกาและโรคปวดข้อยุงลายสิสิ้นฤทธิ์ถ้าทุกฝ่ายร่วมใจพิชิตลูกน้ำยุงลาย อย่าลืมพากันปฏิบัติตามมาตรการสามเก็บป้องกันสามโรคที่เพิ่นบอกเด้อเก็บบ้านให้สะอาดปลอดโปร่งเก็บขยะเศษภาชนะที่มีน้ำขังและเก็บน้ำปิดฝาให้มิดชิดท่อนี้หมู่บ้านของไทยเฮาก็สิปลอดภัยจากโรคไข้เลือดออกและโรคอื่นๆตอนนี้สถานการณ์ไข้เลือดออกในจังหวัดหนองบัวลำพูเฮามียอดผู้ป่วยเพิ่มขึ้นสู่มือสู่มือแล้วเด้อหยุดลูกน้ำยุงลายเริ่มได้ที่บ้านเฮา เด้อพี่น้อง
โอ้ย ยุงไล่มูตุข่อยยอมแพ้แล้วเด้อ มาตรการสามเจ็บป้องกันสามโรคอยู่บ่ไหวแล้วไปก่อน
ด้วยความห่วงใยจากกรมควบคุมโรคและโรงพยาบาลหนองบัวลำพู